คลิปนี้มาเคลียร์ข้อสงสัยกันดีกว่าทำไมกันนะครับโกคูกับเบจิต้านั้นถึงไม่ชุบชีวิตพ่อและแม่ของตนเองมาทั้งที่มีความสามารถในการชุบได้คำตอบมีแน่นอนในคลิปนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลทั้งหลายผมเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับคงเคยเกิดข้อสงสัยนะครับว่าทำไมกันนะครับเบจิต้าหรือว่าโกคูก็แล้วแต่ทำไมนะครับไม่ขอพรจากเทพเจ้าดราก้อนบอลในการชุบชีวิตนะครับพ่อของตนเองมาหรือว่านะครับดราก้อนบอลนั้นไม่สามารถจะขอพรอะไรพวกนั้นได้ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งประเด็นนะครับที่ถามกันมาเยอะและก็บ่อยมากๆเลยนะครับซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้ในอดีตเนี่ยผมก็อาจจะเคยพูดเกี่ยวกับตรงนี้ไปแล้วครับว่าทำไมแต่คลิปนี้เนี่ยก็คือทำมาจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage ของผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละครับสำหรับพระเอกของเรื่องนะครับแล้วก็พระรองของเรื่องนะครับอย่างโกคูกับเบจิต้าทั้งสองคนเลยเนี่ยก็เป็นชาวไซย่าเผ่าพันธุ์ไซย่าแบบ 100% เลยนะครับแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้โกคูของเรานั้นก็เป็นเด็กน้อยพลัดถิ่นนะครับก็คือมาอยู่ที่โลกนี้โดยไม่ทราบว่าตนเองนั้นเป็นชาวไซย่าและในท้ายที่สุดนะครับก็คือทราบแล้วแหละว่าตัวเองนั้นเป็นชาวไซย่าและใน movie โบรลี่นั้นนะครับก็มีการเล่าอดีตนะครับว่าชาวไซย่านั้นนะครับทำไมการเผ่าพันธุ์นี้เคยเกือบจะสูญพันธุ์เป็นเพราะว่านะครับฟรีเซอร์นั้นได้ทำการล้างค่าดวงดาวไปหมดเลยจึงทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นบาดักผู้ที่เป็นพ่อนะครับหรือว่ากิเน่นะครับที่เป็นแม่ของโกคูก็ตายไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นหรือราชาเบจิต้านะครับผู้ที่เป็นพ่อนะครับของเบจิต้าก็ตายไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยเช่นกันซึ่งแน่นอนนะครับถามว่าดราก้อนบอลในเรื่องดราก้อนบอลนั้นเนี่ยสามารถนะครับชุบชีวิตคนได้หรือไม่แน่นอนนะครับสามารถชุบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลของชาวนาเมกเอยหรือแม้กระทั่งนะครับซูเปอร์ดราก้อนบอลนะครับที่ปรากฏมาขึ้นนะครับในดราก้อนบอลภาคล่าสุดนี้แต่ว่านะครับมันมีเหตุผลหลักๆเลยนะครับว่าทำไมการโกคูกับเบจิต้านั้นถึงไม่ชุบชีวิตพ่อและแม่ของตนเองขึ้นมาเราขอไปพูดนะครับถึงประเด็นของเบจิต้าก่อนละกันนะครับว่าเบจิต้าเนี่ยเหตุผลจะน้อยกว่าโกคูสำหรับเบจิต้านั้นเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่พี่แกนั้นไม่ชุบพ่อของตนเองมานะครับอย่างราชาเบจิต้าเนื่องจากว่าพี่แกนั้นก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับพ่อของตนเองสักเท่าไหร่คือ feel แบบก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องชุบชีวิตพ่อของตัวเองขึ้นมานะครับคือแบบมุ่งหวังในการที่ทำให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากกว่าหมายถึงในช่วงแรกๆนะครับที่พี่แกนั้นบุกมาที่โลกเพื่อต้องการแบบว่าขอพรจากดราก้อนบอลอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเบจิต้านั้นไม่ได้สนใจในพ่อของตนเองหรือแม้กระทั่งนะครับผ่านมาหลายปีและช่วงที่เบจิต้าเป็นคนดีแล้วเบจิต้าก็ไม่ได้มีความสนใจนะครับที่จะชุบชีวิตพ่อของตัวเองขึ้นมานะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนของตนเองก็แล้วแต่เนี่ยไม่คิดจะชุบขึ้นมานะครับเนื่องได้ว่าพวกนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่คนดีอยู่แล้วนะครับคือดั้งเดิมเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักการต่อสู้สุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่โหดร้ายสุดๆด้วยจึงทำให้นะครับก็เลยแบบว่าเบจิต้าคิดว่าหากชุบขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะสร้างปัญหามากกว่าไม่ชุบดีกว่านะครับปล่อยให้แบบว่าตายไปนะครับตามวัฏจักรชีวิตไปน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าโอเคเหตุผลของเบจิต้าอันนี้เนี่ยน่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะครับก็ไม่น่าแปลกอะไร เพราะว่าเบจิต้าจริงๆแล้วก็เป็นคนเย็นๆชาๆอยู่แล้วนะครับนอกจากลูกจากเมียเนี่ยที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองไปในตอนนี้แล้วก็แทบจะไม่ได้สนใจใครเลยด้วยซ้ำมาที่ส่วนของโกคูกันบ้างนะครับส่วนของโกคูนี้เนี่ยจะมีเหตุผลหลายเหตุผลรองรับนะครับอย่างแรกเลย ถามว่าโกคูนั้นนะครับสามารถชุบชีวิตพ่อกับแม่ตัวเองได้หรือไม่แน่นอนชุบได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่โกคูนั้นนะครับไม่ชุบนะครับอันนี้คือเหตุผลในช่วงหลังๆที่มีการบอกมา คือโกคูก็คิดแหละครับว่าเดิมทีแล้วชาวไซย่าเนี่ยก็คือเป็นเผ่าพันธุ์ที่โหดร้ายอยู่แล้วนะครับก็อย่างเหตุผลเดียวกับเบจิต้าเลย ก็เลยการชุบมานั้นอาจจะสร้างปัญหามากกว่านะครับอีกทั้งโกคูนั้นนะครับไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับกับพ่อกับแม่ของตนเอง ซึ่งถามว่าแปลกไหมโดยส่วนตัวคิดว่าจริงๆก็ไม่น่าเรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่าโกคูนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าถูกพ่อกับแม่เลี้ยงมานะครับถึงแม้ว่าใน movie ของดราก้อนบอลภาคโบลี่นั้นจะมีการเปิดเผยแหละครับว่าทางด้านของบาดากับกีเน่นั้นรักในตัวของโกคูนะครับแล้วก็คาดหวังของในตัวของโกคูด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับโกคูไม่ได้รู้เรื่องราวตรงนี้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับโกคูก็เลยคิดว่าการที่ไม่ชุบชีวิตนะครับพ่อและก็แม่ของตัวเองมาน่าจะเป็นผลดีมากกว่านะครับก็ด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปเลยครับโกคูอาจจะคิดว่าพ่อของตนเองนั้นแม่ของตัวเองนั้นนะครับก็คือเป็นคนโหดร้ายนะครับ feel ประมาณนั้นเลยด้วยนิสัยดั้งเดิมของชาวไซย่าแต่ละคนบอกเฮ้ยโกคูเนี่ยมันไม่นึกถึงบุปการีหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบรักพ่อรักแม่หรือเปล่ารักคนที่เลี้ยงตัวเองมา จริง ๆ ตรงเนี้ยบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่นะ เพราะจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้หากใครจำกันได้ โกคูนั้นนะครับเคยคิดนะครับจะชุบชีวิตปู่โกฮังมาแล้ว จนในท้ายที่สุดนะครับเกือบจะได้ชุบแล้วนะครับแต่ว่านะครับก็คือไปเจอกับปู่โกฮังมา แต่ปู่โกฮังนั้นปฏิเสธนะครับที่จะให้โกคูนั้นชุบชีวิตของตนเองนะครับโดยการที่ปู่แกบอกเลยแหละครับว่าก็คืออยู่กับสาวๆเนี่ยบนสวรรค์เนี่ยเป็นอะไรที่ฟินสุดๆแล้วนะครับไม่ต้องมาแบบมาช่วยอะไรตนเองนั่นแหละครับจึงทำให้โกคูก็เลยล้มเลิกการตัดสินใจนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับปู่โกฮัง อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเหตุผลรองรับละกันเผื่อบางคนจะบอกว่าโกคูมันอกตัญญูเนี่ยถึงพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้เลี้ยงตนเองมา แต่ก็คือเป็นผู้ให้กำเนิดนะ คือนี่มันก็เป็นเหตุผลที่แบบว่าโกคูให้แหละครับว่าจริง ๆ แล้วเขาเนี่ยก็คือไม่รู้ไงพ่อกับแม่คนดีหรือไม่ดีนะครับชุบมาจะเป็นคนชั่วร้ายก็เป็นไปได้ ก็เลือกและตัดสินใจในการไม่ชุบดีกว่านะครับแล้วก็โกคูนะเป็นคนนึกถึงบุญคุณคนนะอย่างปู่โกฮังที่ผมพูดไปนะครับก็เคยคิดจะชุบแล้วแต่ปู่โกฮังก็ปฏิเสธไปด้วยเช่นกัน ผมว่าน่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมการโกคูกับเบจิต้านั้นถึงไม่ชุบชีวิตนะครับพ่อแล้วก็แม่ของตนเองนะครับแต่เดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันนะครับก็คือยังมีหลายคนสงสัยว่าและทำไมบางตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลนั้นถึงไม่ชุบชีวิตมา อย่างเช่นนะครับโอเคหลายคนคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถชุบฟรีเซอร์มาได้ แต่ทำไมกันนะครับถึงไม่มีการชุบเซลล์มานะครับหรือว่าทำไมกันนั้นนะครับถึงไม่มีการชุบนัปปะหรือราดิสก็ได้พี่ของโกคูนะครับก็จริงแล้วเนี่ยถามว่านะครับด้วยเจตจำนงของเรื่องแล้วต้องพูดถึงเจตจำนงของเรื่องก่อนนะคือการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถามว่าชุบนัปปะกับราดิสมา ต่อให้นะครับชุบมาเพื่อเป็นการต่อสู้ไอ้พวกนี้เนี่ยพูดตรงๆนะครับถูกเป่าทีเดียวก็กระเด็นแล้ว หรือแม้กระทั่งนะครับสู้กับคูริลินตอนนี้ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกทำไมไม่ชุบมา ส่วนเซลล์นั้นนะครับถามว่าอนาคตจะมีแบบว่าโอกาสในการได้ชุบมาไหมอันนี้เนี่ยตอบไม่ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวคิดว่าในเมื่อเล่นมุกนะครับในการชุบชีวิตฟรีเซอร์มาแล้วการที่จะชุบชีวิตเซลล์มาเพื่ออัปเกรดพลังกลายเป็นแบบว่าเซลล์นะครับร่างสีทองคงเป็นโอกาสที่มันยากสุดๆแล้วแหละครับเพราะว่ามันจะซ้ำมุกเดิมไงนั่นแหละครับเล่นสร้างตัวละครตัวใหม่มาน่าจะเป็นผลนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่ดีมากกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลละกันสำหรับใครที่เคยมีข้อสงสัยแล้วครับว่าทำไมไม่ชุบตัวละครนั้นๆในเรื่องดราก้อนบอลมานะครับก็เหมือนเดิมหากใครยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับเกี่ยวกับประเด็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับประเด็นของคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่านอกเหนือจากนี้นะครับเกี่ยวกับการ์ตูนดราก้อนบอลก็สามารถถามมาได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปดราก้อนบอลนะครับเดี๋ยวจะทำอีกเยอะๆเลยนะครับช่วงประมาณวันที่ 18 19 20 ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ตอนใหม่มาพอดี ก็สามารถส่งคำถามมาได้เลย แล้วก็ได้อัดคลิปรัวๆนะครับให้ทุกคนได้รับชมกัน และเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage ของผมนะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ